สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้ผมขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากจดหมายถึงชาวฮีบรูในบทที่ห้าข้อเจ็ดถึงข้อเก้า และพระวสารของนักบุญยอห์นในบทที่สิบเก้า ข้อยี่สิบห้าถึงข้อยี่สิบเจ็ด มาแบ่งปันแก่ทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจแก่กันและกัน เป็นพลังใจเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในวันนี้นะครับ ในจดหมายถึงชาวฮีบรูในวันนี้ ก็เป็น วัฏจักรแห่งความรัก ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรง มีพระประสงค์ให้มนุษย์ทุกคน ได้มีความรอดพ้น สู่ชีวิตนิรันดรก็คือพระอาณาจักรสวรรค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ คือพระเยซูเจ้า ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อเป็นแบบฉบับให้กับมนุษย์ทุกคน ได้เรียนรู้ถึงการนอบน้อมเชื่อฟังองค์พระเยซูเจ้า แล้วก็จะได้กลับไปสู่บ้านแท้ นิรันดรคือเมืองสวรรค์นั่นเอง องค์พระเยซูเจ้าทรงลงมาจากสวรรค์ ต้องการพามนุษย์ทุกคนกลับไปสู่อ้อมกอดของพระบิดา หนทางเดียวความจริงเดียวของชีวิตก็คือต้องมีความนอบน้อมเชื่อฟังต่อองค์พระเยซูเจ้าในทุกๆกรณีของชีวิต ในพระวาจาที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสผ่านบรรดานักบุญต่างๆในพระคัมภีร์ ในพิธีกรรมในการสวดภาวนาในการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน เป็น เหตุแห่งการนอบน้อมเชื่อฟังเหตุแห่งการนอบน้อมเชื่อฟังผลที่จะได้รับก็คือความรอดพ้นนิรันดรนะครับ ส่วนในพระวสารของนักบุญยอห์นในวันนี้ มรดกแห่งความรักนะครับ แทบเชิงกางเขน หลังจากที่เมื่อวานนี้เรา ฉลองเทิดทูนไม้กางเขนแล้ว ได้เห็นถึงการยอมจำนนขององค์พระเยซูเจ้า ที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ยอมสิ้นพระชนและทรงกลับคืนพระชนมชีพในวันที่สาม วันนี้พระแม่มารีกับสตรีสองคนอยู่แทบเชิงกางเขน แล้วก็องค์พระเยซูเจ้า ทรงประทานมรดกแห่งความรัก ให้กับพระแม่มารีและให้กับเราทุกคน มรดกแห่งความรัก พระแม่มารีองค์พระเยซูเจ้าได้ทรงตรัสว่าแม่นี่คือลูกของแม่ และองค์พระเยซูเจ้าได้ตรัสกับศิษย์ที่องค์ทรงรักคือนักบุญยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารว่านี่ คือแม่ของท่าน ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ชีวิตคริสตชนจึงต้องเก็บ รักษามรดกแห่งนี้ไว้จนกว่าจะสิ้นลมหายใจ อย่าได้พรากไปจากมรดกแห่งความรักนี้ อย่าได้พรากไปจากการเป็นลูกของพระแม่มารี อย่าได้พรากไปจากเป็น ศิษย์ของบรรดานักบุญต่างๆที่คอยเป็นแบบฉบับให้กับทุกๆคนในการดำเนินชีวิต อย่าได้พรากไปจากพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า ในทุกๆการดำเนินชีวิต การสวดภาวนาสวดสายพระคำร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ คือพลังอันยิ่งใหญ่ ที่ เป็น บุคลิกลักษณะ เป็นพฤติกรรมของผู้ที่มีความนอบน้อมเชื่อฟัง และเป็นของผู้ที่ รับมรดกแห่งความรักแล้ว เก็บไว้รักษาไว้ โดยการพึ่งพาพระแม่มารี มรดกแห่งความรักนี้ยังส่งผลให้ ชีวิตของบุคคลได้นำความรักนี้ไปแบ่งปันแก่ผู้อื่น พระสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็จะได้รับการสรรเสริญไปจนสุดปลายแผ่นดิน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ